ใช่แล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 11 พรุ่งนี้วันที่ 12 นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจากของดิสนีย์และก็ Pixar Inside Out ภาค 2 นะครับสำหรับใครที่ดูภาคแรกเนี่ย 9 ปีที่แล้วนะ 9 ปีผ่านมาเนี่ยดิสนีย์กับ Pixar ก็จัดให้อีก 9 ลงนะครับก็ ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กได้มีโอกาสได้รับ ผมถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากเลย เพราะว่าเราผูกพันกับดิสนีย์ตั้งแต่เด็กอะนะครับ ก็ได้มีโอกาสพากย์เสียงเป็นตัวละครภาษาไทยนะครับในภาคไทยนะฮะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับว่าเป็นตัวไหน มันจะเป็นสีสันให้กับตัว Inside Out ภาค 2 นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ใครที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลูกมีคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวมีอะไรเนี่ยสามารถมาดูได้หมดเลยนะครับ จะเล่าถึงการเติบโตของไรลี่แล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองอะนะครับผมตั้งแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นมาแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นอยู่ในหัวเด็กคนหนึ่งบ้างครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมInside Out ภาค 2 ครับผม
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาว่าแบบเอ้ยไอ้น้อง
นะ
นายมาพากย์นิดนึงมาพากย์
ได้ ตอนที่จะพากย์ใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนที่เขาติดต่อ
ตอนแรกดีใจดีใจแบบดีใจเลย เพราะว่าเรารู้สึกผูกพันกับละครแล้วก็เอ้ยภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ แล้วก็ตัว Inside Out เนี่ยก็เป็นหนังที่แบบผมพูดว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่งในใจของผมของดิสนีย์เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังจิตวิทยาที่สนุก แล้วก็เอามาย่อยเป็นความเข้าใจคนที่ง่ายอะครับผมแล้วก็มันมีแต่ความน่ารักอ่ะมันมีแต่ความน่ารักแล้วก็ความจริง แล้วก็ ผมรู้ว่าเวลามันจะ product แบบทำมาเรื่องหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหน แล้วเราได้เป็นส่วนเล็กๆอะครับในการพากย์เสียงครั้งนี้ของแอนิเมชัน
มันมีความยากง่ายขนาดไหนอะนะสำหรับการพากย์เสียง
ก็ตอนไปพากย์ตอนแรก ก็งงว่าแบบเฮ้ยเราต้องใช้เสียงไหน วิธีการพากย์ทำไง พี่เขาเปิด 5 4 3 2 1 เรายังยืนอึ้งอยู่ <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็ทีมดิสนีย์ก็น่ารักครับก็ช่วยช่วยพากย์กัน แล้วก็ ก็มีทีมของดิสนีย์แล้วก็ทีมพากย์อะไรก็คอยช่วยผมมาสอนเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเป็นวิชาใหม่อย่างเงี้ยครับ
เราต้องปรับเรื่องโทนเสียงหรือว่าอะไรไหมนะ
มันก็ อาจจะเรียกว่าจังหวะ จังหวะอะไรอย่างงี้ดีกว่าโทนเสียงผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากหรอกครับ <laughs> เออ
แต่น้องนายลอง test เสียงดิ
test อะ
test เสียงแนะนำว่าเป็นนายณภัทรอะที่ภาคอะ
ลอง
เอาเสียงที่พากย์เฉยๆ
เสียงว่า คือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูในโรงเขายังไม่ให้ผมบอกอะไรทั้งนั้นไปดูในโรง
แต่ส่วนตัวเองชอบตัวไหนมากที่สุดในเรื่องนี้อะ
ผมชอบทุกตัว ตัวจอยก็ชอบรู้สึกว่ามันมี เฮ้ยเฮ้ยเราเลยนี่หว่า
น้องนายเป็นสีไหนชอบสีไหน
พี่สิงห์เป็นแล้ว
จริง ๆ ชอบทุกสีนะ แต่ก็ชอบสี เรียกตัว sadness ก็ได้ตัวร้องไห้หลาย ๆ คนมองข้ามไปแต่ว่าใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่าเวลาเราแบบมีอะไรเราได้ปลดปล่อยร้องไห้มา หลังจากนั้นมันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งมันตรงข้ามกับชีวิตจริงก็คือสีชมพูอยู่ สวย ไอ้มันเขินอายได้ไงดูอยู่
เนี่ยเออ
ได้เหรอ ได้เลย โอเคโอเคเท่านั้น
ได้ได้
เก่งมาก
นั่นแหละ
เอาฝาก
ไหนก็ไหนไหนละ
เลย
เอาฟังก่อน
ได้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนดิสนีย์แล้วก็พิกซ่านะครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้เลยนะครับ Inside Out ภาค 2 นะครับ 9 ปีที่รอคอยกันมานะฮะแล้วก็ ภาคนี้พิเศษยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวละครสนุกสนานมาก แนะนำนะครับว่าต้องมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ดูที่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้อรรถรสแล้วก็ไม่ได้ความแบบ ความอิ่มอกอิ่มใจเท่าในโรงภาพยนตร์อีกแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่อยากดูภาคไทยก็รบกวนลองดูนะครับ แล้วก็ผมรับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็ลองไปเดากันนะครับ ว่าผมได้พากย์เป็นตัวไหนนะครับผมงั้นก็ฝากด้วยครับ Inside Out วันที่ 12 นี้วันแรกทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
อ่า
ถามถึง ทริปสวิตนี่มันสวีทขนาด
สวีทสวีทสวีท
สรุปเป็นประเทศสวิตหรือประเทศสวีท
ประเทศสวิต
เออแต่ว่าที่มัน
ประเทศสวิต
สวีท
สวีท
ที่มีช็อกโกแลตที่หวาน sweet มาก โอเค
เออ
เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวมา
สนุกสนุกก็แบบ มีคิวกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปเลยเพราะว่าเราต่างก็ทำงานหนักกันทั้งคู่อีก
ไปหลายวัน
ใช่ไปหลายวัน เพราะว่า มันเป็นจังหวะที่ดีพอดีก็เลยแบบเอ้ยไปเลยแล้วก็ พองั้นแล้วทีนี้มันก็แบบ เอ้ยมันอยู่ในช่วงที่พอดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป
จริงๆวางแผนมานานไหมคะกว่าที่จะเคลียร์คิว
ไม่นานไม่นานคิวยากกันทั้งคู่เลยครับ แต่พอได้คิวก็เออไปไปเลยอย่างเงี้ย
เออ ทำไมถึงเลือกสวิตอะคะ
ใครเป็นคน plan นะนายใครเป็นคน
อะไรนะ
plan ว่าจะไปเมืองไหนเมืองไหนไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ช่วยกันสองคนแหละแต่หลักๆก็ผมก็อ่านแล้วก็นี่แล้วก็มาคุยกับเฟิร์นว่าเป็นไงบ้างอะไรเราอยากไปตรงนี้ไหมหรือตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเป็นสวิต
ทำไมถึงสวิตอะคะ
เราชอบธรรมชาติคืออย่างแรกเลยคือชอบธรรมชาติ
อ่า
แล้วก็ ชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ยินว่าชอบเธอ
ชอบเดิน
ชอบเดินชอบเดิน
ชอบเดินชอบวิวธรรมชาติ ชอบเสียงน้ำชอบเห็นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
แล้วนายเก่งมากนะพาใบเฟิร์นขึ้นสลิงได้
เขาเก่งกว่าผมอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
คือพี่เคยเห็นคนร้องไห้แบบน้ำตาไหลออกข้าง
เป็นอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นคือกลัวจริงหรือยังไง
เขาเป็นอย่างนั้นเหรอ
คือผมอะเคยบ่นกับเขาว่าเอ้ยอยากเล่นนะ แต่ว่าที่ผ่านมาที่เคยไปสองสามรอบก็ไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขารู้ว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่ต้อง booking ล่วงหน้าอะไรเงี้ยครับแต่พอกำลังจะลงเขาแล้วมันมีที่ว่างอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
เฟิร์นก็ถามตลอดเลยเล่นไหมหน้าตาตื่นเต้นมากเล่นไหมอย่างเงี้ยผมก็แบบ โอ้นะเอ้ยอยากเล่นอยากเล่น <laughs> ก็ไปเล่นแต่ระหว่างเดินไปที่เครื่องเล่นเขาก็แบบค่อยๆเปลี่ยนสีหน้า
เริ่มจะถอดใจ
แล้วซื้อตั๋วไปแล้ว
เออ
เออใช่
คือจริงๆเขากลัวแต่ว่าเพราะเราอยากเล่นเขาก็เลยจะไปเล่นด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ตอนหลังเขายอมรับว่าเป็นอย่างนั้นนะใช่
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมแบบเขาแบบยอมเล่นกับเรา
ก็น่ารักมาก น่ารักน่ารักเขาคงไม่รู้ด้วยแหละว่าตอนแรกเล่นอะไร เพราะมันไกลมากอะผมก็ชี้ให้เขาดูว่ามันมีซุ้มอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อ่า
แล้วก็
นั่นแหละก็ตาม
เป็นกระเช้าสวย
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่เขามาเฉลยว่าเขากลัวนะแต่แบบเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแล้วบอกเขาไปว่ายังไงอะ
นะ น่ารักน่ารักแบบโอ้น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆแล้วก็
เออ พูดจริงเหรอพูดแค่น่ารักจริงเหรอ
ๆแล้วลงมาปลอบขวัญกันไหม
ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้ซื้อไอติมให้กิน
อ๋อ
นั่นแหละครับผมแล้วก็
ทริปนี้มี moment น่ารักน่ารักเยอะนะที่ออกมาภาพถ่ายที่ออกมาเป็นยังไงบ้างนาย
ดีนะคือแบบสนุกสนุกสนานแล้วก็ทำงานมาหนักทั้งคู่เลยก็ได้พักผ่อนจริงๆแล้วก็ มันสนุกครับแล้วประเทศเขาก็ภูมิทัศน์อะไรก็สวยงามคนก็น่ารักครับผมแล้วก็ไปช่วงนี้อากาศก็ดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็
การไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันสองคนอย่างนี้มันได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะจริงๆแล้ว
ได้รู้จักกันมากขึ้นนะมันไม่ได้แบบสบายอ่ะทริปที่พวกผมเลือกไปมันลุยมากเลยนะเอาจริงๆแล้วเฟิร์นก็ลุย
ตีกันไหมพี่ถามหน่อยว่าทำไมเราถึงไม่เลือกไปตรงสวิตที่มุมมันสบายสบาย ทำไมเราต้องไปเดินเขาไป
สวยสวยธรรมชาติดีๆโรแมนติกโรแมนติก
มันมีมั้ยหรือว่ายังไง
เป็นคำถามที่ดี
ทำไม
ผมก็เริ่มต้องมาถามตัวเองตอนนี้
เออเออ
ไม่หรอกคือเราชอบอะไรที่แบบอยู่กับธรรมชาติจริงๆจุดที่เป็นท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเฟิร์นเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเอยเห็นในภาพได้แต่เขาอยากสัมผัสที่เป็นธรรมชาติที่แบบภูมิเทศที่มันไม่มีจริง
เขามีสะกิดไหมว่าทำไมไม่ไปที่แบบ
เออหรือระหว่างทางมีใครงองแงไหมระหว่างนายกับใบเฟิร์นใครงองแงมากกว่ากัน
สวยๆถ่ายรูปสวย
ไม่มีงอแงนะช่วยกันทั้งคู่แล้วก็ หลงกระจายเฟิร์นแล้วแบบหลังๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเรากินข้าวกินอะไรแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะคอยทำให้น่ารักตลอดเลย
เขาโชว์ฝีมือทำอาหารหลายมือไหม
ผมชอบไหมเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเขา
ๆไม่ใช่หลายมื้อหลาย
อ๋อ
หลาย
มื้อ
หลายมื้อทำหลายมื้อนะเขาแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบทำอาหารเนี่ยแหละ
มือไหม อร่อยไหม
อร่อย
อ่าอย่าทิ้ง
ไม่คุยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
เดี๋ยวจังหวะช็อตเมื่อกี้
อะไรอร่อย
อร่อย
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
อะไรอร่อย
อร่อยหมดแหละเขาทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ
นี่คือเพราะว่าเขาทำหรือเปล่ามันถึงอร่อย
ไม่หรอกไม่หรอกอร่อยจริงๆแต่เขาแบบเฟิร์นก็จะแบบมีความแบบไม่มั่นใจว่าเฮ้ยรสชาติเป็นไงเพราะปกติเขาก็ทำกินเองอะไร
มีตีกันไหม
อะไรนะ
มีตีกันไหมในทริป
ตี
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยใช่เขาเป็นคนน่ารักเข้าอกเข้าใจทุกอย่าง
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าจะมีทริปหน้าอีกไหมคะ
ทริปต่อไปก็สบายและอะไรอย่างงี้
ก็ดีนะ ก็บางแผนว่าเออคงเที่ยวกันเรื่อยๆตราบใดที่มีเวลาว่างนะเพราะหลังจากนี้เราทั้งคู่เฟิร์นยิ่งเฉพาะเฟิร์นเนี่ยเขาก็กลับมาก็เวิร์กช็อปละครเรื่องใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็คงไม่มีคิวกันอีกยาว
ต่อไปต้อง
พ่อหนุ่มกรรชัยเราแอบเป็นห่วงว่ากลับมาจะเป็นเบาหวาน
พี่หนุ่มเขาแซวเห็นเปล่า
ๆเห็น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 ก็
แล้วยังไงล่ะ
โทรหาแล้วโทรหาแล้ว
เขาบอกว่าเขาแซวอะไรครับ
ว่า
ใครนะ
พี่หนุ่มแซวอะไรอีกไหม
ไม่เขาสาธุอยู่
อ๋อ
สาธุอยู่
แรงอยู่นะ
เอาก็จริงไงผมรู้จริงไงผมก็โทรไปได้ยินเสียงด้วย
แล้วเขาแซวอะไรเพิ่มอีกไหม
การใส่ใจ
อะไรนะ
เขาแซวอะไรเพิ่ม
เขาแซวอะไรเพิ่มไหม
ไม่ก็เขาก็บอก enjoy เที่ยวให้สนุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารู้ว่าเออคิวแต่ละคนมันยากมากเลยอย่างเงี้ย
น้องนายขออนุญาตถามช่วงที่เราไม่อยู่เนอะมันก็มีเกิดดราม่านิดหน่อย
ได้เลย ได้เลย
ที่คุณแม่โพสต์
อ่าใช่ใช่
ได้เห็นไหมคะ
ไม่เหงา
เห็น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 
ตกใจไหมนักข่าวก็ตกใจ
คือก็จริงๆมันเป็นเรื่องปกติคนเรามันเจอแบบเรื่องอารมณ์หลายหลากหลายอารมณ์มาแหละมันเรื่องการแบบ เออความเหงามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่เราจะบริหารจัดการอารมณ์ยังไงอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายแบบมากไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็เลือกลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมก็
ตอนที่แม่โพสได้โทรมาถามแม่ไหมคะว่าแบบ เออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนๆเขาก็อยู่รอบข้างพอแล้วเสร็จก็มีเพื่อนเขาทุกคนมารับไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็โอเคหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรเล่น
เขาก็เลยเปลี่ยนแคปชั่นว่าอิ่มมาก
<laughs> ใช่ใช่กินข้าวนั่นนะ
เพราะว่าคนก็กลายเป็นว่าโยงว่าเออเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออแม่อยู่บ้าน
เราไปเที่ยวกับแฟนแล้วแม่อยู่บ้าน
นั่นแหละครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรครับกลับมาก็พูดคุยกันแล้วก็ซื้อของฝากนะ
แต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรอยากคุณอยากคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมนาย
ไม่มีอะไรก็เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมถ้าใครอยากเข้าใจนี่มาดู Inside Out จะเริ่มรู้สึกว่าเข้าใจอารมณ์ของแบบคนมากขึ้นมีหลากหลายกดคอยกดปุ่มอยู่ในหัวอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้
ก็อย่าให้หลายคนพยายามอย่าโยงไปแบบนั้น
ใช่อย่าโยงเลยครับผม
ไม่
อย่างตอนนี้คุณแม่อยู่ที่เขาใหญ่เป็นหลัก
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผมใช่อยู่กรุงเทพเขาก็ไปไปมามา
อ๋ออยู่แล้ว พอเขาได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศโดนเขาดีขึ้นมากไหม
แต่คือโดย
ดีขึ้นนะผมก็ขับรถไปเยี่ยมเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โชว์บ้านอะไรดู
เพราะเห็นช่วงหลังๆคุณแม่ก็มีเพื่อนคอยอยู่ด้วย
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเขารอบข้างก็น่ารักอ่ะ
อย่างล่าสุดเขามีลูกรักคนใหม่แล้วนะ
เห็นยัง
<laughs>
เห็นหรือยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดีน่ารักดี
เออ
ใช่เขาน่ารัก
แซวไหมแซวแม่ไหมแซวแม่ไหม
นี่เรา
ไม่ได้แซวไม่ได้แซวเห็นเขายิ้มเห็นเขาอะไรก็ happy
นี่คนแซวนะว่าบอกว่าน้องนายต้องบอกแล้วนะแม่มีลูกรักคนใหม่
ต้องบอกแล้ว
เออเขาน่ารักจริงครับเขาน่ารักจริงครับทีมผมนี่ก็ไปเจอเขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่าเออน่ารักน่ารัก
แล้ว
คือแบบมันก็โอเคใช่ไหมที่ทำให้แม่แบบสดใสขึ้นกับการที่มีเพื่อนๆมีน้องๆมาคอย
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าแบบทำอะไรแล้วมีความสุขก็มีแต่สนับสนุนให้ทำอยู่แล้ว นั่นแหละครับผม
โอเคนะคะ
โอเคนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ